สาเหตุหนึ่งที่แบตเตอรี่ 1% ของคุณอาจจะใช้งานได้นานก็คือ โทรศัพท์ของคุณเน้นปลอดภัยไว้ก่อน มีแบตเตอรี่เหลือ 1% สำหรับใช้งาน Wi-Fi Bluetooth สตรีมหนัง ทั้งหมดนี้ในขณะที่ดาวน์โหลดการอัปเดตระบบ แต่ถ้าคุณแค่เลื่อนฟีด 1% อาจจะอยู่ได้สักพักเลยล่ะ มันยังเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาอีกเล็กน้อยด้วย เมื่อคุณเห็นว่าโทรศัพท์ของคุณกำลังจะดับ มันจะกระตุ้นให้คุณเสียบชาร์จโดยเร็วที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นแบตเตอรี่สมัยใหม่จะชาร์จจนเต็มหรือใช้จนหมดไม่ได้ หากคุณอาศัยอยู่ในที่ที่อากาศหนาวเย็น และ iPhone ของคุณจะดับทุกๆ ครั้งที่อุณหภูมิต่ำกว่า0องศา ให้ไปที่การตั้งค่าแบตเตอรี่ และตรวจสอบดูความสมบูรณ์ของแบตเตอรี่ หากน้อยกว่า 85% คุณอาจจะต้องคิดเรื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะดับทุกครั้งที่คุณออกจากบ้าน แม้คุณจะเพิ่งอัปเกรดโทรศัพท์เครื่องเก่าเป็นเครื่องใหม่ ก็อย่าลืมชาร์จเพื่อนเก่าของคุณเป็นประจำด้วย การขาดประจุอาจจะส่งผลต่ออายุการใช้งานแบตเตอรี่ และตราบเท่าที่คุณต้องการเก็บโทรศัพท์เครื่องเก่าไว้เผื่อฉุกเฉิน ก็ให้แน่ใจว่าคุณชาร์จโทรศัพท์อย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้ง คอนโซลเกมและแล็ปท็อปเครื่องเก่าก็เหมือนกัน เปิดการใช้งาน dark mode หากคุณต้องการถนอมแบตโทรศัพท์ของคุณไว้ให้ได้นานที่สุด ยิ่งพื้นหลังของคุณสว่างมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกินพลังงานมากขึ้นเท่านั้น หากคุณใช้ dark mode โหมดนี้จะใช้พลังงานน้อยลง หากแล็ปท็อปของคุณเป็น Mac และมีคีย์บอร์ดไฟ backlight ให้เปลี่ยนการตั้งค่าเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ใช้แป้นพิมพ์ ไฟ backlight ก็ควรจะถูกปิด ไปที่การตั้งค่าแป้นพิมพ์ และเลือกระยะเวลาที่คุณต้องการให้ไฟแป้นพิมพ์เปิดอยู่ ของผมตั้งไว้ที่ 5 วินาที ในการเพิ่มประสิทธิภาพ Android ของคุณ เพียงแค่ปิด Data ของคุณเมื่อคุณไม่จำเป็นต้องใช้ หากคุณปิดโหมดการใช้ Data มือถือไว้ตลอดเวลา คุณจะมีวงจรแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น สิ่งอื่นที่คุณทำได้คือลดความสว่าง เลือกใช้หูฟังแบบมีสายแทนบลูทูธ และเปลี่ยนเป็นโหมดเครื่องบินเมื่อคุณไม่ต้องการ Data 20% สุดท้ายของแบตเตอรี่ใช้เวลาชาร์จนานกว่าแบตเตอรี่ที่เหลือ นั่นเป็นเพราะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่อนข้างซับซ้อน เมื่อแบตเตอรี่เหลือน้อย เครื่องชาร์จจะจ่ายกระแสไฟฟ้าที่คงที่ ถึงมันจะเป็นเรื่องซับซ้อนแต่จำไว้ก็ดีนะ สมาร์ทโฟนของคุณมีวงจรป้องกันเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ เมื่อเครื่องดับและแจ้งว่าคุณมีแบตเตอรี่ 0% จริงๆ แล้วมันยังมีแบตเตอรี่เหลืออยู่เล็กน้อย แต่อุปกรณ์ของคุณได้รับการออกแบบมาไม่ให้ใช้งานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ เพราะถ้าหากแบตเตอรี่ยุคใหม่มีค่าเท่ากับศูนย์ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ คุณจะชาร์จมันไม่ได้อีกเลย และคุณก็จะต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ อย่าทำให้แบตเหลือศูนย์แล้วชาร์จกลับไปเป็น 100% ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า ถ้าหากคุณต้องการให้แบตเตอรี่ของคุณใช้งานได้นานขึ้น ช่วงที่ดีที่สุดคือระหว่าง 20-90% หากคุณปล่อยให้แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 0% ทุกครั้ง จากนั้นจึงค่อยชาร์จ คุณอาจจะทำให้วัสดุภายในเสียหาย และอาจจะทำให้แบตเตอรี่พังได้ เอาล่ะ มันไม่จริงที่ว่าที่ชาร์จทั้งหมดใช้ได้พอๆกัน สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้เพื่อโทรศัพท์ของคุณคือ ใช้ที่ชาร์จของแท้ ใช่ สายเคเบิลหรืออะแดปเตอร์ Apple ทั่วไปบางรุ่นอาจจะดูดีพอๆกับสายของแท้ แต่ทำไมต้องเสี่ยงล่ะ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นเครื่องชาร์จที่ดี แต่ก็อาจจะมีแรงดันไฟฟ้าที่ไม่ถูกต้อง คุณไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แรงดันไฟฟ้าที่แตกต่างกันอาจจะทำให้อุปกรณ์ของคุณเสียหายได้ นอกจากนี้ที่ชาร์จทั่วไปมักจะไม่มีกลไกในการปกป้องโทรศัพท์ของคุณจากไฟกระชาก หากโทรศัพท์ชาร์จไม่เข้า ก็มีแค่ไม่กี่สาเหตุดังต่อไปนี้ เคเบิลชำรุด แหล่งจ่ายไฟกระแสต่ำ หรือแม้แต่พอร์ต USB เสีย ปัญหาที่พบได้บ่อยที่สุดคือสายเคเบิลที่ชำรุด เพราะมันก็เจอมาเยอะ เราทั้งพัน พับ บิด ดึงมัน เอาจริงๆผมรู้สึกแย่เลยล่ะ ลองใช้สายอื่นเพื่อดูว่านั่นคือสาเหตุหรือเปล่า หากสายเคเบิลใช้งานไม่ได้ ให้ลองทำความสะอาดแจ็คสายเคเบิล บางครั้งเศษด้ายก็ซ่อนตัวอยู่ในนั้น แล้วกันไม่ให้ประจุผ่านเข้าไป โดยทั่วไปคุณก็เป่ามันได้ แต่ก็จะไม่ได้ผลถ้าแจ็คเป็นสนิม เมื่อพูดถึงการชาร์จโทรศัพท์ สิ่งสำคัญก็คือต้องเรียนรู้วิธีอย่างถูกต้อง หากคุณไม่ได้ล็อกโทรศัพท์เมื่อไม่ได้ใช้งาน โทรศัพท์อาจจะกินแบตเตอรี่มากเกินไป โทรศัพท์มักจะตั้งค่าการล็อกหน้าจอเริ่มต้นไว้ประมาณ 2 นาที ซึ่งอาจจะทำให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ลดลงได้ เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งก็คือ หลีกเลี่ยงการใช้ Data มือถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการเชื่อมต่อไม่ดี แกดเจิตของคุณจะเปลืองแบตเตอรี่ เมื่อพยายามค้นหาการเชื่อมต่อ อุณหภูมิก็สำคัญเช่นกัน อย่าให้โทรศัพท์สัมผัสกับแสงแดดโดยตรง ความร้อนสูงเกินไปอาจจะทำให้แบตเตอรี่หมดได้ ตอนนี้หากไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมโทรศัพท์ของคุณแบตหมดอย่างรวดเร็ว คุณควรให้ความสนใจกับการตั้งค่าความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีคนแอบดูคุณผ่านแอป หรืออย่างอื่นที่คุณดาวน์โหลดมา การใส่เคสโทรศัพท์ในขณะที่กำลังชาร์จไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ก็ไม่แนะนำเช่นกัน เคสดักจับความร้อนได้ทำให้กระบวนการการชาร์จทั้งหมดมีประสิทธิภาพน้อยลง คุณไม่ควรใส่โทรศัพท์ไว้ใต้หมอนด้วยเหตุผลเดียวกัน และถ้าหากคุณโชคร้ายสุดๆ มันอาจจะติดไฟได้เลยนะโห หากคุณนอนโดยไม่มีโทรศัพท์ไม่ได้ ให้ตั้งเวลาเปิดเครื่องแล้ววางไว้บนโต๊ะข้างเตียง หากคุณอยากป้องกันไม่ให้มันร้อนเกินไป ให้เปิดโหมดเครื่องบิน และตั้งค่าความสว่างของหน้าจอที่ระดับที่ต่ำที่สุดในขณะชาร์จ ถ้าหากคุณต้องการหยุดใช้โทรศัพท์สักระยะหนึ่งด้วยเหตุผลบางอย่าง ให้ชาร์จจนอยู่ที่ 50% แล้วปิดเครื่อง เปอร์เซ็นต์นี้ว่ากันว่าดีที่สุดต่อสุขภาพสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน คุณเก็บไว้ได้เป็นเวลา 1 เดือน โดยที่อุปกรณ์ของคุณจะเสียหายน้อยที่สุด แต่อย่าลืมเปิดใช้งานทุกๆ 2-3 เดือน และชาร์จแบตเตอรี่ด้วย การชาร์จโทรศัพท์ข้ามคืนเป็นสิ่งที่เกือบทุกคนก็ทำ มันอาจจะดูโอเค โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณมีที่ชาร์จอัจฉริยะที่หยุดชาร์จทันทีที่โทรศัพท์ของคุณชาร์จถึง100 แต่ทว่าทันทีที่แบตเตอรี่ลดลงต่ำกว่านั้น ที่ชาร์จเองก็จะชาร์จโดยอัตโนมัติ วงจรที่ไม่สิ้นสุดนี้ดำเนินไปตลอดทั้งคืน จนกว่าคุณจะตื่นและดึงปลั๊กออก เช่นเดียวกับแบตเตอรี่ทั่วไป แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนไม่ต้องการให้ชาร์จเต็มหรืออยู่ที่ศูนย์ หากคุณชาร์จโทรศัพท์และใช้งานในเวลาเดียวกัน คุณอาจจะทำให้แบตเตอรี่สับสนได้เล็กน้อย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น โทรศัพท์ของคุณถูกชาร์จ และไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มันจะดูดพลังงานออกไป จากนั้นเครื่องชาร์จก็จะชาร์จแบตเตอรี่อีกครั้ง วงจรเล็กๆ เหล่านี้จะทำให้แบตเตอรี่ทำงานหนัก และทำให้อายุการใช้งานสั้นลง คุณอาจไม่อยากปิด gadget ของคุณในขณะกำลังชาร์จ เพราะคุณไม่อยากพลาดข้อความหรืออะไรบางอย่าง แต่ก็พยายามอย่าใช้มันมากเกินไป อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ดีคือการชาร์จโทรศัพท์ในรถ โดยปกติแล้ว พวกมันจะมีไฟฟ้าน้อยกว่าที่โทรศัพท์ทุกเครื่องจำเป็นจะต้องใช้ในการชาร์จ พอร์ต USB ในรถของคุณมักจะมีพลังงานต่ำ เพราะงั้น gadget ของคุณอาจจะรับพลังงานเร็วเกินกว่าที่พอร์ตจะส่งออกไปได้ คุณอาจจะลงเอยด้วยการทำลายสายเคเบิลและแบตเตอรี่ของคุณ แถมโทรศัพท์ของคุณก็แทบจะไม่ได้ถูกชาร์จเลยด้วย รถเช่ายิ่งแย่ไปกว่านั้นอีก คุณไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นคนใช้พอร์ตนั้นก่อนที่คุณจะใช้ เช่นเดียวกับสถานีรถไฟหรือแม้แต่รถไฟเอง ข้อมูลถูกดึงออกจากโทรศัพท์ของคุณได้ง่าย ๆ และพอร์ต USB สาธารณะก็เป็นที่รู้กันดีว่าอาจจะทำให้ถูกขโมยข้อมูลได้ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่คุณควรนำติดตัวไปด้วยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านก็คือ power bank มันปลอดภัยกว่าที่ชาร์จสาธารณะ แค่ให้มั่นใจว่าคุณมีอันที่เหมาะสมกับโทรศัพท์ของคุณ และให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่ไม่ร้อนเกินไปขณะชาร์จ ยิ่งแบตเตอรี่ร้อนเท่าไหร่ การชาร์จก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพน้อยลงเท่านั้น คุณอาจจะดาวน์โหลดแอปประหยัดแบตเพื่อช่วยให้คุณอยู่ห่างจากปลั๊กได้นานที่สุด แต่น่าเสียดายที่แอปเหล่านี้ไม่ได้ช่วยคุณประหยัดแบตได้มากนัก และบางครั้งพวกมันก็อาจจะปิดแอปที่คุณต้องการใช้ด้วย แอปส่วนใหญ่จะไม่กินแบตเตอรี่เมื่อเปิดอยู่ในพื้นหลัง ให้แน่ใจว่าได้ปิดแอปไหนก็ตามที่ติดตามตำแหน่งของคุณ แอปเหล่านี้เป็นแอปที่ทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วที่สุด และคุณก็สามารถควบคุมแอปพื้นหลังด้วยตัวคุณเองได้ในการตั้งค่า